สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox เกมใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมเก่าแหละเฮ้ยทำไมมีคนเดินผ่านตัวพี่ไปวะเนี่ย พี่เป็นวิญญาณเหรอเนี่ย นี่คือเกม Theme Park Tycoon ภาคสองนั่นเองนะครับ เป็นเกมสร้างสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนุกนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมีวิศวกรสองคนนะครับมากับเราด้วยนะครับ นี่ก็คือดิออนซี่นั่นเองนะครับดิออนซี่หรือน้องต้นน้ำนะครับ แล้วก็น้องเจมส์นะครับ นี่น้องเจมส์อกไก่ของเรานะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปสร้างกันเลยนะครับ สร้างมั่วซั่วนะครับ ให้วิศวกรของเราเนี่ยเป็นคนสร้างนะ อ่ะ เริ่มต้นจากการเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยมีอำนาจในการสร้างก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นสร้างจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลบพวกต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้ออกนะ เพราะมันดูเกะกะนะครับ อ่ะลบเลยครับ วิศวกรทั้งหมด โอเค เราจะให้ด้านหน้านี้มันจะต้องมีแบบพวกน้ำพุไหมมีมันมีไหมเกมนี้ต้นไม้นี่มันเท่าไหร่
อ่า
ผมมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย โห มีตังค์น้อยมากครับ
เป็นหมื่น
นี่
นี่ไงน้ำพลุน้ำพุกระจุยนึงนี่เอ้า
น้ำพุมันเล็กเหรอ
เอาสร้างเล็กมากเลยอ่ะ
แล้วทำไมเราสร้างไม่ได้ ทำไมเราวางไม่ได้อะ
เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อหรือว่ามันต้องเป็นของวางข้างนอกเหรอ จริงด้วยอันนี้มันของวางข้างนอก
น้ำพุด้วย
โอ้โห น้ำพุก็วางข้างนอก โอ้ my god
แบบเป็นมันมันต้องครอบเปล่าพี่
ไม่งั้นเราต้องลบทางเดินออกครับ ลบทางเดินออก
ออกอันหนึ่ง
อ่า วางน้ำพุ วางน้ำพุ
โอ้นี่ไงน้ำพุ
ไม่ ไม่เราต้องลบทางเดินออกแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
ทำไมมัน
เออ
มันกระจิ๋วนิดเดียว
มันดู
มันดูกากเกียนนุบอ่ะ
มันดูเล็กจิ๊ดลิดน่ารัก
ใช่อาจจะมีอันที่ใหญ่กว่านี้ดูกัน
ดูหาหาหาดู มีมานั่งไหมมานั่งเก้าอี้เก้าอี้วางไว้ตรงเนี้ย เก้าอี้วางไว้ตรงเนี้ย
เอาเก้าอี้
มันมันต้องวางทางก่อนนะพี่คนเดินเข้าไม่ได้นะจ๊ะ
เซอร์
โหมีแต่อันล็อกล็อกล็อกทำไม
ไม่เราไม่เราไม่เน้นคนเดินเข้าเลยเราเน้นสวย โอเคตอนนี้เราได้แล้วนะครับ
โอเค
ด้านหน้านะ นี่ไงด้านหน้าแบบกากๆของเรา เออ เดี๋ยวเราจะสร้างโซนกินข้าวก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนหิวข้าวนะครับ ลูกค้าเราเริ่มหิวข้าว อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ มันคือจุดเก็บตังค์เหรอ
หมวกครับขายหมวก
อ๋อ ร้านขายหมวก โอ้ เรามีร้านขายหมวกแล้วนะ ด้านหน้าเลยนะครับ เออเดี๋ยวจะให้สร้างแบบจุดกินข้าวฝั่งนี้แล้วกันนะ ฝั่งฝั่งนี้ครับ
เอ้า
จุดกินข้าวกับ
ทางก่อน
จุดกินข้าวห้องน้ำนะ ทำทางเพิ่มหน่อยครับ
ทางโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเบียด
โอ้
ยาวประมาณไหนอะ
งั้นเจมส์งั้นเจมส์ไอ้นี่เจมส์เจมส์มาสร้างฝั่งนี้เป็น เป็นจุดไอ้อะไรนะเครื่องเล่นสักหนึ่งอันก่อนครับ
สวนสนุก
เครื่องเล่นหนึ่งอัน
โอเค
เฮ้ยเอาแบบใกล้ใกล้เคียงกันหน่อยนะ เอาแบบใกล้เคียงกันหน่อยนะ
ไงอะใกล้เคียงกันอะ
โอเค
อ่าต่อไปผมจะเป็นคนสร้างห้องน้ำนะครับ
ใกล้
เดี๋ยวจะไปดูว่าแต่ละคนสร้างออกมาเป็นยังไงนะครับ หน้าตา เราจะปล่อยให้เขาอิสระในการสร้างแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยโอเคครับ
คือ
ตอนนี้โซนขายของครับ ก็มาแล้วนะครับ คนซื้อยังไม่มีแต่ว่าพนักงานเพียบ <laughs> คุณดิออนซี่เขาได้จัดมาแล้วนะครับ เป็นโซนตลาด ตลาดนัดนะครับ สามารถที่จะนั่งกินข้าวได้ แล้วผมมานั่งกับใครเนี่ย สวัสดีครับ เอ้า เฮ้ย มันหาย มีพลังงานบางอย่าง อาศัยอยู่ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นโซน ว่ายน้ำของคุณเจมส์นั่นเองนะครับ <laughs> โซนว่ายน้ำ โซนเครื่องเล่นนะครับ นี่ไง ก็จะเข้าคิวนะครับ แต่ว่าตรงนี้ขยะเยอะมากเลยอะเอาตัวถูก่อน ถูขยะครับ ตัวถูขยะ ไหนเอาตัวถูขยะหน่อย ขยะเต็มเลย โอเคครับ แก้ไขขยะเรียบร้อย ตอนนี้เรามีขยะน้อยเหรอ เรามีขยะแค่สองที่เองนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มีนะ โซนขยะ แล้วทำไมเขาทิ้งไม่ขยะไม่เป็นที่กันอย่างนั้นล่ะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำที่ผมทำขึ้นมา
อืม
แต่ผมไม่รู้วิธีการปิดหลังคาตรงนี้ช่องเนี้ย ทำไงครับ ปิดหลังคาให้หน่อย
ตังเหลือหกร้อยอ่ะ
เมื่อกี้เหลือศูนย์เนี่ยเหรอ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ดีแล้ว เอ้า แล้วสระน้ำอ่ะ
หายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ ก็สวยดีออกนะ
ไม่ไม่ค่อยสวยอะ <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่เอ้ยหรือจะลองดูก็ได้นะแป๊บนึง
มีสระน้ำก็ได้ แล้วก็วางตรงนี้เป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
เอออุ้ยพี่พี่ความคิดดีว่ะ ผมจ้างพี่
เออ โอเคนะครับ ตอนนี้วิศวกรของผมได้เปลี่ยนหลังคาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ
แต่มันโล่งอะตรงนี้มัน
มันมีรูอะครับ
<laughs> ลอยฟ้า
มี มีรูครับระบายอากาศครับ เดี๋ยวผมต้องลองหา
แป๊บนึงครับ เย็นนะครับ
โอเคนะครับ ต่อไปก็คือเราจะต้องทำไฟครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมืดมากเลยนะ
นะครับ
สวนสนามเด็กเล่นของเราไม่ใช่สนามเด็กเล่นแล้วอะ
ไม่เห็น
มันมืดเกินนะครับ แล้วก็ลองใช้ไลท์
ไลฟ์ปกติพอนะพี่แพง
ไลท์ปกตินะ
แพง
โอเค เฮ้ย โอ้โห สุดยอดเลยครับ สระว่ายน้ำ ที่มีการแบบนี่เราว่ายน้ำให้ทุกคนได้ดูกัน ดูชม โอเค ตอนนี้ สวนสัตว์เราไม่สวนสัตว์ <laughs> อะไรวะสวนสนุกเราเริ่มมีไฟแล้วนะครับ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ปิดไฟไปเลยครับทุกคน โอ้ my god นี่ครับดูภาพรวม ลองไปเล่นเครื่องเล่นหน่อยดีกว่าครับ กด F เลย กด F อีกครั้งหนึ่ง เย้ย ขึ้นไปแล้ว เห็นดวงจันทร์ด้วยอย่างสวย มันก็เป็นจุดที่ใช้ได้อยู่นะ แล้วนี่มองเห็นแบบ
อืม
ด้านนอก แต่ว่า ด้านนอกไม่ค่อยมีคนมา ตอนนี้
อืม
เย้
มันมีเครื่องเล่นหนึ่งอ่ะแบบสร้างได้สวนสนุกละหนึ่งอัน
ปรับ
ก็ต้องเอาไปวาง
ปรับภาพ
ถ้านั่งฝั่งนี้เนี่ย มันจะได้มองเห็นทั่ว ทั่วสวนสวนสนุกเลย
นี่ไงซูมภาพออก เอ้ยหวัดดีหวัดดี
นี่ ถ้าเราสร้างแบบใหญ่ๆ เราก็จะเห็นทั่วเลยสวนสนุกเรา จากตรงนี้ โคตรเท่ เย้
โหน่า
ย
น่ากลัวจังน่ากลัวจัง
สูงจังกรี๊ดหน่อยเร็ว
เอ้ย เอ้ยคนไทย
เออ เย่เย่
คนไทยคนไทย ช่องแชท
คนไทยมาหาช่องแชทเหรอ เศรษฐกิจเป็นไงครับ หูย ตลาดคนเยอะนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
อืม
ตลาดคนเยอะครับ
ตลาดสด
ตลาดคนเยอะครับ อะไรเพิ่งซื้อกินเมื่อกี้หิวอีกแล้วเหรอนายฮะ เฮ้ย คนใส่หมวก คนนี้ใส่หมวก
มาซื้อหมวกเราหมวกอะไรกี่บาทอะสิบบาท
โอ้ย เขาฮังกี้อะไรวะ เขากินตั้งเยอะแยะก็ยังฮังกี้อยู่อีกเหรอ
สิบเอ็ดบาท
ยังหิว
อืม
หรือว่าคุณเอาร้านน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้คนซื้อหมวกของเราค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเปลี่ยนหมวกได้ไหม ไม่มีหมวกอย่างเดียวเหรอ
มันมีมันมีหลายอย่างเลยอะมีห้าอย่างมีหมวกไดโนเสาร์เอ้ยมีสี่อย่างดิหมวกไดโนเสาร์หมวกโจรสลัดหมวกแซนต้าแล้วก็หมวกแม่มด
เอาหมวกโจรสลัดดูสิ
เก้าร้อยบาท <laughs> เรามีสองร้อย
เก้าร้อยบาททุย ไปเลยจบ
ไม่กล้า ไม่ไม่กล้าแตะเลย
เฮ้ย ตรงนี้เราจะทำทางต่อไปยังไงอะ ถ้างั้นน่ะ ต้องเอาไฟตรงนี้ออกเลย
เออ
ใช่
อาจจะต้องเอ้ยทำเป็นสองทางไงพี่ทางทางเนี่ยตรงเนี้ยเป็นทางเข้าแล้วตรงนี้ก็ออกเออ
ก็เอา ก็เอาห้องน้ำไปตรง
นี่
ห้องน้ำไปตรงไอ้ร้านร้านขายอาหาร แบบกินเสร็จจะได้ปูดปาดเลย
ไม่นี่ก็ต้องทำทางเดินมาให้มันเดินมานี่ไง
เออ
เอาดิ
เอ้ยพี่พี่ก็อันนี้ไงทำบันไดทางขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยตรงนี้ก็นี่ขึ้นสูงสูงเลยเลยห้องน้ำมาเลยเออแล้วก็แล้วก็สร้างที่เหลือต่ออุ้ยฉลาด
ตอนนี้เรากำลังจะทำทางยกระดับขึ้นมาด้านบนนะครับ
ยกขึ้นมาหนึ่ง
เอออ่ะ นี่เดี๋ยวทางขึ้นไปด้านหลังปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นโซน เป็นโซนโซนหนึ่งที่มีเครื่องเล่นอยู่ตรงกลางตรงนี้ แต่เอาไม่ต้องเอาเครื่องเล่นใหญ่มาก
ทำ
เอาเครื่องเล่นแบบ ไม่ไม่ต้องแพงมาก เพราะตอนนี้เราจนอยู่ ตอนนี้เรามีตังค์แค่ร้อยกว่า
อืม
ตอนนี้เรากำลังรอตังค์กันอยู่นะ
นี่
<laughs> รอตังค์กันอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะวางกาน้ำชานะครับ ตรงนี้นะ นี่เป็นโซนแบบกินข้าวเสร็จก็เล่นกาน้ำชาได้นะครับ
ก็อ้วกแตก
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปดูบ้านคุณเจมส์กับคุณต้นน้ำก่อนนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว่าสวนสนุกของเขาเนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนครับ เดี๋ยวลองไปดูกันก่อนเลยครับโอเคนะครับ โดยที่เราเดินมาที่ถนนนี้ครับ แล้วก็ไม่มีรถนะ วิ่งไป <laughs> วิ่งไปครับ The Flat บ้านนี้เป็นบ้านของใครกัน เอาไปอีกเหรอ ไม่ใช่บ้านนี้ว่ะ ไปอีกครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืดนี่ครับผม เจอแล้ว
เอาตรง
นี่คือบ้านของต้นน้ำนะครับ นี่ก็มีโซนขายหมวก
ขยะเต็มเลย ไม่ได้วางถังขยะ
คนเพียบเลยฮะ ตอนนี้คนเพียบเลยครับ
อือหือขยะ
โอ้ เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นเต็มเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ที่เราจะไปวางตรงจุดที่บ้านเราตรงจุดกินข้าวนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องเล่นแบบกาน้ำชาหมุนติ้วนะครับ นี่ เราสามารถมองมองมุมมองของคนบุคคลที่หนึ่งได้ด้วยนะ อืม แต่ถ้าเราไปวางตรงกินข้าวก็กินข้าวไปด้วยแล้วก็ให้เด็กๆลูกหลานนะครับ มานั่งเล่นกันตรงนี้นะ โอ้ แล้วก็เป็นจุดนี้ครับ ซื้อขายของนะครับ ตรงตลาดนะ อืม น่าสนใจครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ ม้าหมุน ม้าหมุนก็สามารถนั่งได้นะ ไม่เห็นมีเด็กเลยนะครับ มีแต่ผู้ใหญ่มาเล่น <laughs> โอเค
ด้านหลังเป็นจุดทิ้งขยะครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูหน่อยสิ จุดทิ้งขยะเป็นไงครับ โอ้โหจริงด้วยครับ
เต็มเลยครับ
ขยะเต็มพื้นเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย นี่ก็ยกสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ โอ้โห จุดทิ้งขยะจริงๆ เดี๋ยวผมขึ้นไปเล่นโซนสไลเดอร์ก่อนนะครับ นี่ครับ บ้านของคุณต้นน้ำนะครับ มีโซนสไลเดอร์ครับ สไลด์ลงไปสิ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เก่งเลย เก่งขาตาม เก่งขาตาม เก่งขาตามเลย บุคคลที่หนึ่ง เวอเวียนหัวตาม เยอะ ไหนมาดูซิว่าชิงช้าสวรรค์เป็นยังไงครับ ขอนั่งด้วยคน ชิงช้าสวรรค์ โอ้ เราก็สามารถมองเห็นทั่วๆได้นะครับ โซนเก็บขยะ <laughs> ทำไมต้องเอาตัวไปถูกับขยะแบบนั้นด้วยครับ
รู้ มันถูกเลย
<laughs> โอ้ โซนชิงช้าสวรรค์นี่ก็คุ้มนะ
ใช่
คือนั่งนานๆได้นะครับ กระโดดออกจากชิงช้าสวรรค์ก็ไม่ได้ด้วย โอ้ my god ผมติด โอเค นี่ฮะ ก็เป็นโซนของคุณเดียนซี่นะครับ หรือว่าคุณต้นน้ำนั่นเองนะครับ ขยะจะเยอะไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำ park เราต้องวางขยะด้วยนะโอเคต่อไปไปดูบ้านของเจมส์ดีกว่านะครับ ว่าบ้านของเจมส์นี่เป็นยังไง
โอ้ยไม่แป๊บหนึ่ง ฝนตก
<laughs> เฮ้ย ตอนนี้เรามาถึงบ้านเจมส์กันแล้วนะครับ นี่ ก็ เหมือนเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะ ด้านนี้จะต้องมี ชาการน้ำชานะครับ เพราะว่า tutorial มันสอนนะ เออเดี๋ยวผมข้าม tutorial มาเลยนะครับ แล้วผมก็เลยไม่มีการน้ำชาด้านซ้ายมือแบบคนอื่นเขานะ โอเค ก็ตรงตรงนี้เป็นโซนกินอาหารนะครับ ตาม tutorial นะ เออ ตรงนี้เป็น โอ้โห อันนี้คนรวยนะครับ เขาสร้างกันนะ ถ้าผมไปยืนขวางผมจะตายไหมลองดูดิ ยืนขวาง เฮ้ย ผมไม่ตาย ผมนั่งได้ด้วย โอเค สุดยอดเลยนะครับ รถไฟ roller coaster นั่นเอง โคตรอย่างเท่ ครับ นี่เป็นไง roller coaster อันนี้ก็เราทำเองได้แบบอิสระเลยใช่ไหม ลองดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งดูครับ ว่าเท่หรือเปล่า เย้ย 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 เสียวหัวชนต้นไม้เมื่อกี้ โอเค เรียบร้อย เราสามารถคลิกได้ดูไหมเนี่ยว่าทางเข้า โอ้ค่าเข้ายี่สิบบาท ค่าเข้ายี่สิบบาท ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกันเหรอ อ๋อ อันนี้เครื่องเล่นที่เราเล่นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ ที่บ้านเรามีนะครับ ยุ้ย เราสามารถปีนตาม
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เราสามารถปีนตามขึ้นไปได้ด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย
พี่ดูท่าปีนท่าปีนผมโคตรเท่
กระดึบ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 ขึ้นมา ย่าเออ
ออกไม่ได้ช่วยผมด้วยพี่
สุดยอดเลย เอาไม่ได้ ต้องปีนขึ้นมาครับ คุณต้องปีนขึ้นมานะ โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านของเราแล้ว พร้อมที่จะสร้างการน้ำชานะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีตังค์อยู่ สองพันแปดร้อย แล้ว การน้ำชา อ่ะช่วยกัน ตกแต่งหน่อยครับ เดี๋ยวผมวางการน้ำชาหน่อยนะ
นะครับจะวางตัวไหนครับ
อ้าว
นี้เลยเหรอ ไปไหม
ทางเข้า อ๋อนี่มันคือสั้นไปเหรอ แต่เราจะมีสามกานะ ในอนาคต โอเค เราวางกาน้ำชาแล้วนะครับ ตกแต่งแค่ด้านข้างก็พอ แล้วก็ด้านหลัง โอเค ตอนนี้เรามี สนามหญ้าแล้วนะครับ สนามหญ้า สนามปู่ยังไม่มีอ่ะ มีสนามหญ้าแล้ว โอเค ตอนนี้กาน้ำชาของเรา ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จุด ที่เวลาคนมากินข้าวนะครับ ก็จะแวะมาเล่นได้นะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำอีกสองกาแถวนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ในอนาคตก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานกันไปมากพอแล้วนะครับ กับ Limp CK Dem Park ของเรานะครับ ไม่รู้มันเปลี่ยนชื่อยังไงนะ เออ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับสวนสนุกอันสุดยอดของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่วิศวกรทั้งสองคนของผมนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมจะสร้างอะไรเพิ่มเติมใน part หน้านะครับ ก็ลอง comment ไว้แล้วกันนะ แล้วก็สำหรับ part นี้นะครับ เราทั้งสามคนคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ